ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย สมาชิกรัฐสภา ในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนหนึ่ง ตามข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งได้บัญญัติไว้ ว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบ นายก รัฐมนตรี ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมของรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ กระผม ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้รับมอบหมาย จาก สิบเอ็ด พรรคการเมือง ซึ่งจะเป็นพรรคการเมืองที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอเสนอชื่อ นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ของ รัฐธรรมนูญ และเป็นผู้ที่ พรรคเพื่อไทย ได้เสนอรายชื่อเป็นบุคคลซึ่งสมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด นายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมแห่งนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานขอผู้รับรองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะแสดง ตนโดยการเสียบบัตรเป็นผู้รับรองขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ
ว่าการตัดสินที่จะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น อยู่ที่สมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนนี้ ไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้างขึ้นมา ว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ถูกต้องคนนั้นไม่มีคุณสมบัติใช้ไม่ได้ แล้วคนเจ็ดร้อยห้าสิบ จำเป็นต้องเชื่อคนคนนั้นซึ่งไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาหรือ เพราะฉะนั้นเสียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่นั้น จะเป็นเสียงชี้ขาดว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งกล่าวอ้าง แล้วเราก็ตัดสิทธิ์คนคนนั้น นี่คือหลักการที่ผมถือเป็นแนวปฏิบัติ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาล ที่จัดตั้งในครั้งนี้สามร้อยสิบสี่เสียง จากสิบเอ็ดพรรคการเมือง ที่ประกาศกันเมื่อวานนี้ ผมดูแล้วเห็นว่าเป็นรัฐบาลที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง จริงๆ เป็นรัฐบาลที่สลายขั้วสลายสีสลายความเห็นต่าง และ จะนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์ที่เป็นรูปธรรมจริงๆครับท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานดูในรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ